ถึงเวลาอัปเดตเกมจริงกันบ้างนะครับ ที่ไม่ใช่เซิร์ฟ test ใน Forsaken Shore อัปเดตใน Fisch นะครับ มีปลาเผ่าพันธุ์ใหม่นะครับ มีเบ็ดตกปลาใหม่ที่ยังไม่ได้ มี NPC ใหม่ 3 คน มี bobber ใหม่เครื่องแต่งกายนะฮะ มีปลามาใหม่ 11 ตัว มี nuke นี่แหละ nuke คืออะไร อ๋อ เข้าใจแล้ว nuke ที่ได้มาเนี่ยถ้าเกิดเราปิดไม่ได้ ตรงนั้นจะกลายเป็นโซนที่เป็นปลาพันธุ์นิวเคลียร์ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมตกมาเป็นปลานิวเคลียร์หมดเลย คือเพื่อนจับมาแล้วเก็บ nuke ไม่ได้นะฮะ nuke ก็จะถูกปล่อยไป แล้วก็ตกลงมาบนน้ำ ตรงโซนที่ตกลงมาเนี่ยจะกลายเป็นโซนที่เป็นปลานิวเคลียร์ กลายพันธุ์นะครับ โอเค แล้วก็มี mutation ใหม่ 3 อัน Hex Sunken Nuclear นะครับ 3,000 ใหม่ Treasure Map เป็น map ที่มีโอกาส drop มาเป็น Sunken Rod นะครับ อันนี้น่าจะยากนะ คือต้องเปิดไปเรื่อยๆ มัน random นะครับ มีพวกปลา มีอะไรอย่างนี้ด้วย อาทิตย์หน้าอัปเดตใหญ่นะครับ มีอะไรให้ค้นหาเยอะแยะมากมาย รออาทิตย์หน้านะ มีเนื้อเรื่องอีกแล้วเหรอ เราออกไปยังเกาะโจรสลัดกันก่อน ไปตกปลาตรงนั้น แล้วเดี๋ยวค่อยตามหาสมบัติ มีเรือไหนที่ราคาไม่แรงบ้าง Luxury Speedboat อันนี้ก็เร็วนะ ผมว่าอันนี้ดีกว่าครับ 20,000 เอง 20,000 โอเค เปลี่ยนเรือ เปลี่ยนเรือ ขับเรือหรูกันบ้าง ไปฮะ Forsaken Shore ไปเล่นในเซิร์ฟ test มา 2 วัน เห็นในเซิร์ฟ test ตรงนี้พังนะ อาจจะยังทำไม่เสร็จ แล้วก็ NPC ใหม่พ่อค้า เอ้ย หน้าไม่เหมือนเดิมนี่ ไม่ใช่เกาะโจรสลัดเหรอ อ๋อ ผมมาผิดเกาะ <laughs> ผมมาผิดเกาะ เห็นเหมือนกับว่าจะมี nerf บางอย่างไปนะครับ ตอนอัปเดตมาเนี่ย มีคนฟาร์มปลาตรงนี้ ข้างบนตรงนี้ที่มันมีแอ่งน้ำอยู่ มันมีปลาที่เป็นทองคำนะครับ ตกแล้วเอามาขายได้เงินเยอะมาก แล้วเขาก็ nerf ไปแล้ว เสียดาย ตื่นมาเห็นไม่ได้เล่นตอนที่เขายังไม่ nerf เอาละเรามาตกตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะ nerf ไปแล้ว แต่เราก็ยังอยากได้ปลาตรงนี้อยู่ ยังใช้ได้อยู่ ไม่ต้องคลิก อะไร ปลาครับ ลังปลาฮะ ลังปลาอีกแล้ว อะไรเนี่ย ลังปลา2อันแล้วนะ อู้มาแล้วครับ mythical mythical มาน้ำหรือเปล่า แต่เหมือนเป็นสีทอง อันนี้คือกัปตัน goldfish โอ้ ปลาทองกัปตัน น้ำหนัก2กิโล นี่ไงที่เขาไปขายกันนะฮะ แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นออโรราอะไรอย่างเงี้ยมันแพงขึ้นนะครับ โอ้โห แต่เขา nerf ไปแล้ว เขาบอกว่าเขา nerf ไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องมาฟาร์มแล้ว <laughs> แต่ผมยังอยากได้อยู่ เหมือนกับตกตรงนี้มันจะง่ายขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูธงหน่อยธงธงธงโอ้โห <laughs> แป๊บหนึ่ง เปิดทีหนึ่งเกม lag เลยนี่ขนาด nerf แล้วนะ ปิดยังไงเนี่ย มันปิดไม่ได้ มันไม่ขึ้นตรงนี้มา ดูสิ เราจะได้กัปตัน goldfish น้ำหนักสูงๆเท่าไหร่ ส่วน Sunken Rod เนี่ยเราต้องมี treasure map ก่อน ก็น่าจะต้องตกให้ได้นะครับ มันสุ่มตกขึ้นมาได้ นี่ Atlantean ครับ ผมว่าเบ็ดออโรราดีกว่าไหม เบ็ดออโรราเพราะว่าตัวนี้ตกไม่ยาก ออโรราออโรรา mythic ไม่มาเลยครับ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย ทำไมเป็นสีอย่างนี้ ลบ 30% progress ไม่เคยได้ไม่เคยได้ตัวนี้ สวยดี อ่ะฮะ นายคือ Reef Runner Snapper นี่ตัวใหม่ตัวใหม่แต่ mythic ไม่มาเลยอ่ะ นี่ mythic เป็นออโรราครับโอ้โห อยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะ อู้ ออโรรากัปตัน goldfish ปลาทองกัปตันที่เป็นออโรราครับ ราคาแพงแน่นอนตัวนี้ แพงแน่ๆแต่น้ำหนักน้อยมาก 1.2 กิโล ตัวที่ 3 ครับโอ้เป็นสีแดงสีแดงทำไมเป็นสีแดงไม่ใช่ออโรรา นี่ขนาดไม่ลบเปอร์เซ็นต์ progress นะแต่ดื้อมากฮะเพราะว่าเขาคือกัปตัน เป็นอะไรสีแดงอ๋อ Hex โอเคเฮ้ยใช้ได้อยู่อันนี้ไอ้ตกยากนี่ไม่เท่าไหร่นะแต่ลบ progress เยอะเนี่ยคือความยากนะครับ เพราะเวลาหลุดแถบแล้วแถบมันหายไปเร็ว แต่นี้แถบไม่ค่อยหายก็ตกง่ายอยู่ใช้เบ็ดอันนี้ดีแล้ว3ตัวแล้วครับออโรราก็มาอีกฮะ โอ้กล่องลังเยอะมากตรงนี้ มีแต่ลัง อะไรเนี่ย ใครมันโยนลงมาให้ ผมว่าไปลองถามดูก่อนดีกว่า ราคาเป็นยังไงบ้างเราเริ่มจากตัวธรรมดาก่อน เจ้ากัปตันปลาทองไม่ได้ mutate 2 กิโล ร้านพี่ให้ราคาเท่าไหร่ครับขอเช็คราคาหน่อยครับ ราคา 2,900 เจ้าตัวนี้นะครับราคา 2,900 น่าจะโดน nerf แล้วแน่เลย Hexes Mutate ใหม่ 2.3 กิโลราคา 5,100 แล้วก็ออโรราแต่ว่าน้ำหนักแค่ 1.2 กิโล ราคาเท่าไหร่ 10,000 อู้ 11,500 ตัวแค่นี้หมื่นกว่าครับแล้วก็ออโรรา Corsair Grouper อันนี้เป็นปลาธรรมดาแต่ว่าเป็นออโรรา ราคา72 บาทราคาน่ารักมาก มีอันนี้อีก Cutlass Fish นะครับเป็น albino Cutlass Fish albino 359 Reef Runner Snapper 297 โอเคครับตัวอื่นไม่มีราคาเลยฮะเพิ่มโชคเมอร์ลินหน่อยสัก20 นาทีแล้วกัน 10,000 เพิ่มโชคครับ 5,000 ครับ ขออีก10 นาทีเป็น20 นาที โอเคพอแล้ว Mythical เจ้าปลา Golden Fish จะมาเยอะขึ้นไหม มาแล้วฮะเดาใจยากเดาใจยาก โอเคครับ ตัวธรรมดาใช่ไหมธรรมดา 1.3 กิโล ตัวที่2ครับ อันนี้ 2.5 กิโลโอเค ตัวที่3ครับ นิดเดียว 1.5 กิโล โอ้โหตัวที่4ครับ ถึงว่าแล้วเขามาตกตรงนี้กันเต็มเลย <laughs> ทำไมธงถึงเยอะมันอย่างนี้นี่เอง ต่อเนื่องไปเลยต่อเนื่องไปเลยเอาเบ็ด trident ดีกว่าครับ เพราะว่า trident มีโอกาสติดมาเป็น Atlantean ง่ายกว่า มาแล้วครับ ธรรมดาธรรมดาไม่ Atlantean แป๊บหนึ่งนะอันนี้ 2.7 กิโล อ๋อ big กัปตัน goldfish ไม่ติด Atlantean น่ะ ตัวเขียวๆ โรยสาหร่าย โอ้เป็นแล้ว Atlantean เขามาร่วมเผ่า Atlantean กันเจ้าปลาทอง1 กิโล <laughs> พอเวลากลายพันธุ์ทำไมน้ำหนักลดเนี่ย Atlantean ตัวที่2เท่าไหร่ 2.1 กิโลก็ยังดี โอ้โหมาอีกแล้วครับ รัวๆฮะรัวๆ Atlantean ด้วย นูกยังไม่ได้เลยนะ ตกมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอนูกเลยครับ มา ไม่มี mutate เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำหนักให้นายเองไม่ต้องห่วง โอเคเท่าไหร่ 2.5 กิโล โอ้โหเพิ่มโอกาสเป็น mutate 15% เพิ่งมาตอนนี้อะตอนตกเสร็จแล้วเพิ่งมา เพิ่มมาอีก 2.3 กิโล ตอนนี้กลายเป็น4โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นเยอะ <laughs> ปลาทองของแท้ 4.6 กิโล ราคาเท่าไหร่ไม่ mutate สอบถามราคาหน่อยครับ 6,800 โอเคอยู่ อ่ะเปลี่ยนตัวอื่นบ้าง 2.2 ให้ได้สัก 5 สัก 6 อ่ะ อยากเห็นตัวใหญ่ๆ อันนี้ big negative 2.5 มันจะได้ไหม5กิโล6กิโลถึงไม่ถึงไม่รู้แต่ตังเริ่มไปเรื่อยๆฮะ big electric 2.7 กิโล ให้เหลือสัก 280,000 แล้วกันฮะ glossy โอเค big 4.3 กิโล big 4.3 กิโลฮะเอาแค่นี้ก่อนเหลือ 280,000 แล้ว คราวนี้ทั้งหมดที่ตกได้มา sell ทั้งหมดเราจะได้เท่าไหร่ 1 2 3 โอ้โหเกือบแสนครับ 92,000 ฮะ เฮ้ยคุ้ม นี่ขนาดโดน nerf ไปแล้วนะ อ่ะ Treasure Map เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาตามเก็บ ต้องไปแก้ไขปริศนาตรงนู้นก่อนคือมันไม่ได้การันตีว่าจะเป็นเบ็ดตกปลา sunken นะครับเราต้องเก็บเรื่อยๆจนกว่าจะได้มันสุ่ม drop โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ